ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียทุกคนก็
ตอนย้อน
อ่าลำโชว์ละหนึ่งลำโชว์ละหนึ่ง วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เราจะ go to เชียงใหม่เจ้า
มึงอาจจะคิดว่าเชียงใหม่คือเมืองแห่งความ slow life ต้องตอนยอนแต่กูจะให้มึงเห็นมุมมองใหม่ๆเชียงใหม่มันคือเมืองแฟชั่น
เออ เอาดีๆ แต่ตอนเนี้ยทริปหวานๆของเราอะเอากระเป๋าขึ้นไม่ได้แล้วจ้า เกินทุกคน อุ๊ย อุ๊ยสิบสี่เกินค่ะ แค่ขึ้นเครื่องก็วุ่นวายขนาดนี้แล้ว
วุ่นกับคำนี้ปะวุ่นวายควายตะลึงอะ
<laughs>
อีดอกวุ่นวายจนควายตะลึงอีดอก
เออ โอเค เจอกันที่เชียงใหม่นะจ๊ะ อีหลี เจอบิลกินกับพีพีนะ bye bye ปล่อยใจจริงๆ
ปล่อยใจบอกแล้วว่าทริปปล่อยใจเราจะทำอะไรที่มันแปลกๆ
ปล่อยใจจริงๆ
งงๆ
การทำอะไรแปลกๆคืออะไรปะแย่งผัวเพื่อนค่ะ เป็นสิ่งที่ฉันปล่อยใจสุดๆ
ยายตูนพามาร้านลับ ร้านของวินเทจน่ารักมาก
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง shopping day มีอะไร
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ ร้านอ่ะ อุ้ยอันนี้สวยมากนาฬิกา
จริงๆมาเที่ยวช้อปปิ้งของมือสองอุ้ยอันนี้สวยเลย
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ สี่พันห้าหรอ
สี่พันห้ากุชชี่
สวยมากชอบกางเกงเยแนนมากเลยอ่ะ
นี่ค่ะดี
แต่ต้องเป็นของมันด้วยนะ เพราะเอวเท่านี้อีดอกก็คือ
ความเร็วมากกูความเร็วสุดๆแล้ว
อ่ะ
เจแหนวเจหนูว่ะ
สวยมา
พี่แนนซื้อพี่แนนซื้อเจแหนวอ่ะ
ก หลอน อุ้ยน่ารักจริง
ได้ใส่เมื่อไหร่ไม่รู้แต่ได้รู้ต้องซื้อ
ปารีสไงอเมริกาไง
อุ้ย
เออ เริ่มเหรอ
เท่าไหร่นะคะ
สอง
เจแหนวอ้าวถูก
เออทบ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 
ใส่ให้ดูก่อนค่ะยังไง
อ่ะได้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 มีแพงอ่ะ
เออสวยจริง
เนี่ยดีโออ่ะ
อุ้ยตาดีมาก
ช้อปปิ้งของ
มันนี่แค่ร้านแรกนะในเชียงใหม่
เอาดีๆ
โอเคถ้าเกิดใครอยากให้มีอีพีอีกคือคอมเมนต์เข้ามา
แต่ร้านเนี้ยราคาดี
อ่ะเออ
เนาะ แนนนุ่น fitting เออ
แนนโนน
มา
เออ กินของหวานต่อหนึ่ง
ไอ้ หนูเอา
เขาบอกว่าโมจิชีสร้านนี้คืออร่อยมากทุกคน มึงเขาทำเหมือนญี่ปุ่นมากเลย
ดูดี
จริง นี่ไฮไลท์ของงาน
ชีสหวาน
โมจิชีสค่ะ
อ๋อ
น่ากินมากสาว
โมจิยูสุชีสไง
ว้าว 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 ว้าวว้าว
โมจิยูสุแล้วก็
น่ากินมากอุ้ย
อุ้ยชีสจริงอะไรจริงไม่จกตา
น่ากินมากเลยอ่ะ ชิม
น่ารัก
หืมอร่อยมาก ยืดมาก หืม
อร่อยเนาะ
ที่สุดนี่มาทริปนี้นะคะเราก็คือต้องแต่งหน้าทำผมเองแล้วก็ต้องจึงเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราถ่ายรูปไงนี่ที่ยายฝนใช้อยู่จะเป็นที่หนีบตรงของเลอซาชาเลอซาชาเขามีออกใหม่เป็นมาการองซีรีส์อะให้ดูสี สีน่ารักมากอันนี้เป็นสีม่วงก็คือจะเป็นลอนเล็กแล้วก็จะมีเป็นสีชมพูเป็นลอน mermaid อันนี้ทำง่ายมากก็คือไม่ต้องมานั่งม้วนใดๆหนีบไปเลยกึ๊บอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะเป็นลอน mermaid อะทุกคนแต่มันเป็นอันเล็กมันไม่ได้มาอันใหญ่คือดีเพราะเวลาเราผมสั้นใช่ปะมันจะหนีบได้แบบ สามทบใช่ปะแต่ว่าเวลาพอมันอันใหญ่ๆอะที่มันเป็นซี่หนึ่งแบบสี่อันอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบใหญ่แล้วบางทีอะมันสุดปลายผมแล้วมันยังแบบยึกยักอยู่เลยแล้วมันจะผมฟูๆนะคะวันนี้เราจะใช้เป็นอันที่ยายฝนใช้อยู่เดี๋ยวเราแต่งหน้าก่อนไม่คนแล้วหล่อนวันนี้มาทำทรงอะไรคะตอนนี้ห้องฉันเป็นร้านทำผมล่าสุดก็คือฉันแบกเครื่องทำผมมาสามอันเป็นเลอซาชา
โอเค
มาการองซีรีส์สวยมาก
อ่ะ อุ้ยอุ้ยสวย
สีน่ารักมาก
สวยมากนี่อันนี้เป็นลอน mermaid อะเริ่มเลย
อ่ะ มึงน่ารักมาก เฮ้ยน่ารักอ่ะฉัน mermaid
หล่อนทำ mermaid มา
แต่ฉันผมยาวมากเลยนะผมอยู่ที่พื้นแล้วอ่ะ มันเหนื่อย
นี่นะคะ
อุ้ยสวยมากเลยอะขนาดผมต่อนะ
จริง
อันนี้คือทำได้หลายทรงมากไม่ต้องผมตรงอย่างเดียว
อ่า
ก็คือลอนแบบเนี้ยก็ทำได้ แล้วลอนแบบเนี้ยช่วงนี้กำลังฮิต เพราะว่าเกาหลีเขาจะแบบลอนคลายๆแล้วลอนอย่างเงี้ยอยู่ได้หลายวันด้วยนะ
อืม เออ
ก็คือทำทรงเนี้ยไม่ต้องสระผมได้ฉันชอบ
เออดีว่ะ
สีนะ
ไม่จริงๆเครื่องเนี้ยมันเป็นหนีบตรงใช่ปะแต่ด้วยความแบบร้อนที่เสถียรอะมันสามารถเอามาทำลอนแบบเวฟอย่างนี้ได้
ใช่ ไม่แล้ว curve ของเขาอะตรงเนี้ยมันไม่ได้แบบแข็งเข้าใจปะมันโค้งๆ
ใช่ไหมคะ
มันเลยทำให้ผมเราอะแบบไม่หักไม่ทื่อ
อื มเลิศนะคะอ่อนเร็วมากแล้วแบบลอนแน่นมาก
อืมใช่ ดูดิเยอะนะ
สวยอ่ะ
ผมสวยมาก
อันนี้ก็คือก่อนทำตรงแนว
เออแล้วลอนแน่นมากอ่ะ สวยสวยสวยก่อนแล้วหล่อนไม่ฉีดอันนี้กันก่อนเหรอเอางงมันต้องฉีดอันนี้ก่อนค่ะเป็น Heat Protecting Curling Spray อันนี้ของเลอซาชา มันก็คือเหมือนกับว่าพอฉีดแล้วทำผมมันก็จะป้องกันผมเสียจากความร้อนเอ่ยใดเดี๋ยวฉันแต่งหน้าก่อนเดี๋ยวฉันให้หล่อนสอนดัดผมว้ายพอเสร็จแล้วสองข้างคือสวยมากหลอนแน่นมากมือเหมือนม้วนสองชั่วโมงแต่จริงๆแล้วคือไวมาก
แป๊บเดียวหายไปแป๊บเดียว
สิบนาทีเสร็จค่ะขนาดผมหนาๆขนาดนี้ปังว่ะไปไปลองเลยเลอซาชามาการองซีรีส์มาเริ่มนี่ก็คือปรับความร้อนได้สี่ระดับนะคะตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบถึงสอง ร้อยยี่สิบเราก็ปรับไปสุดเลยจ้ะตรงเนี้ยคือมันจะจับง่ายด้วยเพราะว่ามันจะไม่ร้อนออกมาข้างนอกมันจะรู้สึกอุ่นๆแล้วก็ตัวแกนอะจะโค้งออกมาถึงนี่เลยจะไม่เป็นมุมแบบหักศอกนึกออกปะเพราะบางทีแบบเราใช้ตัวเครื่องหนีบเนี้ยดัดใช่ไหมแล้วมันแบบชอบหักอะแต่ตัวเนี้ยไม่หักชอบเพราะว่ามันจะเป็นแบบขอบโค้งอย่างนี้วันนี้เราจะเรียนรู้การทำ beach wave เหมือนยายฝนนะคะก็จะใช้เป็นเครื่องตัวนี้เลย
แล้วก็ม้วนอีก
ม้วนอีกที
แล้วก็เหลือปลายไว้ให้มันชี้ๆหน่อย
พอปะ
เอ้ย
หูยทุกคนเด้งมากดูดิ
แล้วมัน
แล้วแบบทำเป็นแล้วว่าทรงนี้เริ่มเลยเป็นแฝดยายฝนแล้วต่อไปเนี้ย
ก็จะง่าย ความร้อนมันทำให้ผมเราอยู่นาน
เออดีอยู่อยู่ได้นานเพราะว่าเดี๋ยวเราไปพารามอเตอร์ไง
ใช่
เราเน้นความทนทานนี่ม้วนเข้าอย่างนี้ทุกคนแล้วเสร็จเราก็ทิ้งไว้แป๊บเดียวเพราะมันสองร้อยยี่สิบใช่ปะแล้วก็ดึงผมออกอย่างนี้แล้วก็ม้วนออกอีกทีหนึ่งอย่างนี้เหลือปลายไว้นิดนึงให้มันแหลมๆเหลือทำง่ายนะเพิ่งทำครั้งแรกแล้วทำได้เลยไม่เพราะอีเครื่องเนี้ยมันง่ายด้วยแหละเออ จอย
เออ
โอ้ ตื่นเต้นอะไรอะ มึงแล้วกูเกิดมากูเพิ่งมีกองเชียร์ดูถ่ายคลิปเยอะขนาดนี้
ตื่นเต้น
ทุกคนต้องมารอลบรักทำผมชดามเสร็จแล้วนะคะทุกคน สวยมากแล้วก็คือยายฝนบอกว่าอยู่ได้หลายวันเลยเพราะว่าตัวนี้คือหลอนเร่งมากดูดิปะปะปะพารามอเตอร์พารามใจ ไปกันค่ะ แล้วนะคะทุกคนก็คือเรามาก่อนเวลาจองไว้ห้าโมงครึ่งมาถึงห้าโมงนะคะเราก็งงกันใหญ่เลยว่าทำไมยังไม่ได้ขึ้นออกไม่ใช่เวลาที่จองมานะจ๊ะ
เนื่องจากว่าเยแนนจอง แล้วก็คือเยแนนอยู่รถอีกคันนึง แล้วก็จองไว้ห้าครึ่งแล้วก็จำไม่ได้แล้ว แล้วก็บอกจองแล้วพี่ห้าโมง
เอาดีๆเข้ารอบอีกเหรอ
ผิดที่ห่างจากนี้ไปยี่สิบนาทีโทรไปบอกเขาแล้วให้เขารอเราก่อน
เอาอีกเหรอ
ทุกคนต้องเร่งรีบไป
ตายแล้ว เออใส่ชุดมาถ่ายกับวัวว่ะเหมือนกูเลยเมื่อกี้กูก็ร้องจะถ่ายกับวัวดูดิเท่จะตายทุกคนก็คือเราอะเปลี่ยนชุดแล้วนะคะเรียบร้อยนี่สีส้มใช่อ่าแล้วก็มีการใส่หมวกนะคะแล้วก็เดี๋ยวใส่แว่น
พี่เขาบอกปลอดภัยมากประสบการณ์ของครูคือสิบห้าปี
เราเราต้องเป็นยูทูบเบอร์ทุกอย่างฟุตฟุตที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้
ไม่ต้องหาน้ำหนักแล้ว อยากนั่งลำไหนคนละลำ
อ่ะ
จุดพีคของวัน
จัดการเลย
จากซีวิตเลยนะคะ
ไม่ต้องห่วงจ้า
เออคุณครูจิงโจ้นะคะขับมากี่ปีแล้วคะครู
ยี่สิบหกปีแล้ว
โอเคหายห่วงเลยหายห่วงแล้ว
วันนี้บินจะเอาแบบไหนดีจะเอาแบบซิ่งหรือจะเอาแบบชมนกชมไม้
ชมนกชมไม้พอ
ชมนกชมไม้นะจัดไป
อืมสนุกอ่ะ เหมือนแบบโดดร่ม แต่ว่านั่ง ปล่อยใจปล่อยใจ เยแนน เป็นไงบ้าง
จะบอกให้นะว่าสนุก
เออ สนุกมากแบบวัววิ่งหนีไปหมดละ
อีบอกทำหน้าอย่าโดนเหรอ
ยังไงซิเล่า
ตอนที่เขาขับพาชมนกชมไม้ใช่ปะฉันก็รู้สึกว่าโอ้เฉยเฉยว่ะ
อืม
พอเสร็จเขาบอกเอาผาดโผนหน่อยไหมน้อง มันจะได้ครบรส
อ่ะ
พอเขาสวิงเท่านั้นแหละมึงจีกูจะลาดมาตีลังกา
แล้วลาดไปละ ลาดไม่ลาดจริงปะเนี่ย
เอ๊ะหรือว่าเปียก เอ๊ะหรือว่าเปียก เอ๊ะหรือว่ายังไง
ถือว่าคุ้มค่าไหมคะ
คุ้มค่ะ ทุกคนแล้วคือผมแบบแน่นมากดูดิ ลอนก็คือยังจึงไม่ไหวให้ดูของคุณพิมพ์ จึงไม่ไหวทุกคนลอนจึง
รอนจึง อ่ะ จึงไม่จึงจึงแม่จึงเหมียว
ใช้เลอซาชาสิขา
จึงแม่จึงเหมียว ต้องมากระลองสิคะ
เอ อมากาลองซีรีส์สิขาโอเคมาวันนี้เราจะมาทำลอนแบบสวยๆ fierce fierce ไปสวนดอกไม้กันนะคะนุ่นจะใช้เป็นตัวนี้ LESASHA Auto Twist Hair Curler นะคะนี่ตัวเนี้ยไม่ใช่ลอน fierce fierce ธรรมดาจ้าแต่เป็นลอนแบบ auto ไปเลยนี่ก็คือม้วนเข้าม้วนออกก็กดไว้แค่นี้เลย ปังมากง่ายนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะติด hairpiece แล้วก็ก่อนที่เราจะทำผมนุ่นจะฉีดตัวนี้ด้วยนะคะเป็น LESASHA Heat Protecting Curling Spray นะคะนี่ก็จะใช้ก่อนดัดหรือว่าจะใช้เครื่องทำความร้อนใดๆก็จะฉีดตัวนี้กันก่อนนะคะลอนเมื่อวานยังอยู่เลยอะขนาดแบบพารามอตงพารามอเตอร์อะไรเต็มที่นะคะนุ่นก็จะติด hairpiece เนาะตัว LESASHA Auto Twist Hair Curler เนี่ยใช้ง่ายมากนะคะนุ่นกับเพื่อนลองเล่นแล้วเมื่อวานไงแล้วน้องเบาด้วยนะแล้วนุ่นพกมาสามอันก็คือแบบไม่ถึงสิบโล รวมชุดรวมเสื้อผ้าเอ่ยใดนะคะ วิธีการก็ง่ายมากทุกคนก็คือหยิบเป็นช่ออย่างนี้ขึ้นมา แล้วพอเสร็จปุ๊บเราอยากม้วนเข้าม้วนออก เราก็แค่ใช้ผมเหน็บลงไปตรงนี้ แล้วเสร็จแล้วอะนุ่นอยากม้วนออกใช่ไหมก็กดค้างไว้ค่ะ น้องก็จะม้วนให้เองเลยอย่างนี้ นะคะ แล้วก็รอเหมือนการหนีบผมปกติแต่ง่ายมาก ไม่ต้องเอามือไปเสี่ยงนึกออกปะอ่า คือแน่นนะคะ ตัวนี้คือทำง่ายมาก แค่เอาผมใส่ลงไปใช่ไหม แล้วก็เลือกว่าจะม้วนเข้าม้วนออกแค่นี้เลย ง่ายเลยขนาดนั้นนะคะพี่เจ้า แล้วเครื่องร้อนแบบเสถียรมาก แล้วก็ไม่ต้องเลือกความร้อนเลย เปิดเครื่องมามีความร้อนเดียวเสถียรมาก โอ้ ขนาดผมต่อที่ว่ายากๆ ลอนแน่นไม่ไหวสาวมันทำผมแบบเป็นคนทำผมแบบงอกง่อยมากเลยนะ ไม่ได้เก่งเลยนะ แล้วแบบทำได้ก็คือทุกคนก็ทำได้จ้า ง่ายมากแล้วไว คือพอเอาผมเข้าไปเยอะก็ไม่ติดแต่อย่างใด แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยให้ความร้อนดีตลอดทั้งเส้นแกนผมทุกคนทำให้แบบมันเป็นลอนแบบเด้งมากนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเราสางอ่ะ มันก็จะเป็นลอนแบบฟาลาแบบเฟียดเฟียดหนึ่งนะก็คือเสร็จแล้วแบบข้างหนึ่งอ่ะง่ายมาก ผมเยอะๆห้านาทีเสร็จ ข้างนี้เราจะทำแบบจากข้างหลังไล่มาข้างหน้าเนาะแล้วเครื่องมันแบบลื่นนะทุกคนไม่ติดผม มันจะสามารถแบบเคลียร์ผมออกมาได้ ไม่มีพันกันแน่นอน เสร็จพร้อมเที่ยวสับๆละปิดตรงนี้ง่ายมาก เสร็จเรียบร้อยสำหรับผมลอนแน่นๆแบบห้านาทีเสร็จ แล้วผมเยอะมากทุกคน แต่มันก็ออกมาเป็นทรงแบบสวยงาม เจอกันที่สวนดอกไม้นะคะ นี่ทุกคนเราก็คือจองตั๋วในออนไลน์มาแล้วนะคะ แล้วก็จะต้องนั่งรถอย่างนี้ไป นี่ ที่เพื่อนๆนะคะ หนีไปนวดกันเราก็หิวมากทุกคน แล้วที่เหลือก็ไปนวดเย็บฝนอะไรก็คือไปนวดนะคะ เราก็จะมากินอาหารญี่ปุ่นกันจ้า สั่งไปเยอะมากจุกจุกจะบอกว่ามาเนี่ยได้กินอาหารเหนือนะ ไปกินร้านเฮือนม่วนใจมานะคะ อร่อยมาก ใครที่มาเชียงใหม่อะคะแนะนำร้านเฮือนม่วนใจ ถูกด้วยเมื่อวานกินกันสิบสามคนนะคะ ออกมาหารกันคนละสองร้อยแปดสิบแปดบาทจ้า แล้วกินกันแบบอิ่มๆจุกๆ แต่ว่าหิวมากก็เลยลืมบอก อร่อยมาก จะบอกว่าอร่อยนะ ถ้าเทียบกับราคาคำละห้าร้อยเพราะว่าถูกที่สุดที่เคยทานอูนิ hand roll ก็ประมาณหกร้อยเก้าสิบแต่อันนี้คือแบบห้าร้อยบาท อร่อย
เรื่องของเขาแหละ
แง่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 สามวันไวมาก
สุดๆอยากอยู่ต่อ
ยังไม่หายคิดถึงยายฝนเลยอะทุกคนจะบอกว่ายายฝนคือเลขาส่วนตัวนพลักษณ์ที่แบบว่าแค่พิมพ์ลายไปจุ๊บทำเล็บลายอะไรดีอะส่งมาละสิบลาย อันนี้คือลายที่โหวตไม่อยากกลับเลยอะหล่อน
อาทิตย์หน้ามาใหม่ค่ะ
พูดแล้วนะ
ฉันชวนแน่จ้า
หน้าใหม่ สัปดาห์หน้า
See you in America ค่ะ
อ๋อเจอกันค่ะแนนนุ่น
เออ
เอ
ค่ะ
อ ใครอยากเห็นแนนนุ่น in Coachella นะคะ เมนมาจ้า
มึงเป็นคนเดียวเหรอ
หล่อนปิดคลิปให้ด้วยดิ
วันนี้นุ่นขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เออ
subscribe ให้นุ่นด้วยนะคะมั่ว
เออ ช่องฉันผอมลงเยอะเลยวะ
เฮ้ย มึงเป็นคนเดียวเหรอสรุป
ได้นะ
เมออย่าลืมนะของ
ยายแนนบ๊ายบายนะ
เข้าห้องน้ำ
แนนนุ่น forever in L A you know.
เออ อ่า เจอได้